และท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนพรัตน์นะครับที่หนองเสือเนี่ยฮะมาหาคำตอบกันสักนิดหนึ่งย้อนอดีตไปสักเล็กน้อยนะครับว่าเหตุเกิด จาก ส้มที่มีปัญหาสวนส้มที่มีปัญหาในช่วงสิบปีที่ผ่านมานี่นะมีการดำเนินการมีอะไรกันบ้างนะครับมาคุยกับคุณวินัย กุลศักดิ์นะครับเป็นรองนายกอบตที่นพรัตน์นะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ
รองตอนนั้นเป็นเป็นอะไรอยู่ฮะตอนที่เขามีปัญหาเรื่องของ สวนส้มมีปัญหานี่นะ
ช่วงนั้นเดิมเลยเป็นเป็นสมาชิกอบตนะครับ
สอบต
สอบต
ครับตอนนั้นก็คือโรงไฟฟ้ามามาตั้งพอเปิดเดินการเสร็จนี่ก็มีปัญหาว่าส้ม
มาตั้ง
ตายหมดใบร่วงหมดใช่ไหมฮะ
ครับร่วงครับ
อืม ก็ชาวบ้านก็เคลื่อนไหวกันเยอะ
เยอะครับ
ตอนนั้นคำตอบเป็นไง
เคลื่อนไหว ก็คือมันมันจริงๆมันไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะ
อืม
ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับทีนี้การสันนิษฐานก็คือสันนิษฐานว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยปล่อย อะไรเรียกเขาเรียกก๊าซพิษอะไรพวกเนี้ย
มลพิษออกมา
มลพิษออกมา
ควันพิษอะไรนี่นะ
ครับ
แล้วก็มันก็กระจายทั่ว
ครับ
ส่งผลต่อ ส้มหวาน
ต่อส้มร่วงนะครับทีนี้ไม่มันถามว่าทาง ทางการเนี่ยเขามาตรวจสอบแล้วมันก็ได้ผลไม่แน่ชัด
อืม
ว่ามันเกิดจากอะไร จริงๆอ่ะ
บางคนบอกว่าเชื้อราบางก็ก็ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไร
ครับ ครับ บางคนก็เกิดจากดินบางคนก็บอกว่าเกิดจากโรงไฟฟ้า
คือมันสันนิษฐานสองฝ่ายถ้าดินก็มีการตั้งตั้งข้อสังเกตว่าถ้าดินทำไมมันทั้งอำเภอ
ใช่ ทั้งอำเภอใช่ครับ
แต่ถ้าโรงไฟฟ้าเนี่ย เอ๊ะมันเกิดจากอะไรเพราะอะไรใช่ไหม
ครับใช่
นะครับมันทำไมถึงส่งผลกระทบขนาดนั้น
ครับ
ก็เลยจนถึงทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้
หาคำตอบไม่ได้ <laughs> จนจนชาวบ้านชาวสวนส้มเนี่ยอพยพไปทำที่ต่างจังหวัด
หนีไปเลย
จนฮะจนเดี๋ยวนี้ย้อนกลับมา
มาทำใหม่
ก็มาเริ่มต้นใหม่ ทดลองกันอีกที
ตอนนี้ตอนนี้มาเริ่มใหม่
ครับ
สักปีสองปีนะ
ครับ
นะครับทำไมเขามาเริ่มต้นใหม่อะ
ก็คงคิดว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็พื้นที่ก็ห่างห่างจาก เรื่องส้มไปนาน
อืม
ก็คิดว่าคงจะ ทำแล้วคงจะดีขึ้น
ครับ
ก็ลอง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 ทดสอบใหม่
เอ๊ะตรงไฟฟ้าตอนนั้นเขามีการปรับเปลี่ยน
อีกครั้ง
เพื่อป้องกันมลพิษ ดีขึ้นนะ
ก็ผมก็ไม่ทราบนะภายภายในเขายังไง
ครับ
ครับ ไม่ไม่ไม่แน่ชัด
แต่ว่าเอาละชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบได้รับการดูแลเยียวยายังไงไหมตอนนั้น
ไม่ได้รับอะไรเลย
ที่ที่นี่นะนพรัตน์นี่นะ
ครับครับ
ทักทักกี่พันไร่ที่นี่
โอ้ ประมาณยากเยอะแทบทุกครัวเรือนที่ทำกัน
ปลูกส้มหมดเลย
ปลูกส้มหมดเลยแม้แต่ที่บ้านผมเองก็ปลูก
ตอนนี้เริ่มมายัง
ยังฮะ
ลองไม่ลอง
โดนไปสองสามล้านบาท
ยังไม่กล้า
<laughs> ยังไม่กล้า
คือไม่มีใครมาดูแลเลย
ไม่มีฮะ
ก็ชาวบ้านก็ต้องสู้เองกัดฟันบางคนหนึ่งก็ต้องโดนยึดที่ยึดอะไรไปเพราะว่าไปเป็นหนี้ธนาคาร
สู้เอง ใช่ใช่ครับใช่ โอ้โหเยอะมากไอ้โดนยึดที่เนี่ยต้อง
อืม
ถ้าไม่ยึดก็คือชิงขายทิ้งก่อน
ครับ
ขายเพื่อให้เงินเหลืออยู่บ้างอะไรพวกเนี้ย
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้เห็นว่าที่ตรงนี้มีคนมาขอซื้อเยอะเพราะว่าน้ำไม่ท่วม
ใช่
<laughs> ก็สิบปีแล้วนะนะครับ
<laughs> ครับประมาณนั้น
แล้วเห็นว่าโรงไฟฟ้าเองก็ก็ไปดูแลไปให้สวัสดิการชุมชนต่างๆอยู่ใช่ไหมแต่ไม่มาที่นี่
ครับแต่แต่ไม่ได้มาที่นี่
ที่นพรัตน์เนี่ยนะ
ครับเห็นว่าจะขยายจะขยายพื้นที่เหมือนจะขยายพื้นที่ที่ช่วยเหลืออะไรพวกเนี้ยแต่ว่าก็ยังฮะ
เรา ครับ ช่วยเหลือนี่ไม่ได้มาช่วยเหลือเพราะว่าไอ้สวนส้ม
คงไม่ใช่
แต่ว่ามาให้แบบมาช่วยเหลืออะไรบ้าง
มาช่วยเหลือชุมชนที่อยู่อ่าใกล้เคียง
อืม
ใกล้เคียงกับพื้นที่ของโรงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
อย่างเช่น
ตำบล
อย่างเช่นการดูแลเรื่อง
เช่นของ เขาก็ให้ให้ให้กับชุมชนนะฮะพวกเครื่องออกกำลังกายแล้วก็กลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ
ครับกลุ่มอาชีพอะไรเงี้ยเขาก็สนับสนุนเอาเงินลงมาตามหมู่บ้าน
อย่าง อย่างอบต ครับอย่างอบตเนี่ยตอนนั้นเราช่วยชาวบ้านได้ แค่ไหนฮะในในการที่จะไปเยียวยาไปชดเชยที่เขาประสบปัญหา
คือคือช่วงนั้นมัน จริงๆแล้วมันมันไม่สามารถที่จะเอางบของอบตไปช่วยเหลืออะไรได้
อืม เพราะเรามีมีสมาชิกชาวบ้านอยู่เท่าไหร่ที่ที่ในเขตอบต
เขตอบตมีอยู่ ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ประมาณห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพัน
ก็
ห้าพัน
ก็พันกว่าครัวเรือน
ครับใช่
แล้วก็ทุกคนก็ปลูกเกือบเกือบทุกครัวเรือนปลูกส้มหมด
เกือบทุกครัวเรือนครับเกือบทั้งหมด
ตอนนั้นรายได้หายไปจาก อบตหายไปจากตำบลหายไปจากอำเภอนี่เยอะ
เยอะมาก <laughs> เยอะมากเลย
เพราะครอบครัวมันสักล้านหนึ่งนี่นะ
ครับ
ครอบครัวสักล้านหนึ่งในโอ้ถ้าพันครอบครัวนี่ก็ห้าห้าพันล้าน
ใช่
ถ้าพันครอบครัวก็พันล้านอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันทั้งอำเภอ
ครับ
ไม่เฉพาะเฉพาะที่เราในตำบลหนึ่งท่านเอง
ใช่ครับ
นะครับนะ
ชาวบ้านเนี่ยมีสี่ห้าไร่เขาก็ยังทำเลยทำสวนทำสวนส้มสมัยก่อนนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าแปลงใหญ่ๆอย่างเดียวแปลงเล็กๆก็ทำ
ความนิยมปลูกส้มเพราะว่ามันปลูกง่าย
ปลูกง่ายได้อ่ารายได้ดี
ดูแลไม่ต้องยาก ผลผลิตดี
ผลผลิตดีครับ
ครับนะ แล้วอบตจริงๆเราดูแลขอบเขตการดูแลชาวบ้านนี่เราเราทำได้แค่ไหน
หมายถึงว่าอ่าการการดูแล
อ่าอย่างอย่างอย่างกรณีการชดเชยอย่างเงี้ยเราเราไม่สามารถชดเชยได้
ด้านไหนด้าน ครับ
แต่เราสามารถที่จะไปส่งเสริมอาชีพไปอะไรของเขาได้
อ๋อก็ส่งเสริมอยู่ มีกลุ่มแม่บ้านไม่ว่าจะผลิตผ้าพรมอ่าทำ
อืม
เย็บผ้า ทำปลาเค็มอะไรพวกนี้ทำให้หมดที่ขอที่ตั้งกลุ่มกันมาแล้วขอเข้ามาเราให้หมดเราสนับสนุนหมด
อืม ครับ แล้วขอให้ปลูกขอไปปลูกส้มได้ไหม
ทำขนม สอนปลูกส้มไม่ได้ถ้า
ไม่ได้
สหกรณ์ได้
ก็ต้องไปกู้สหกรณ์ไปตู้กู้ธกสมา
ครับครับกู้ธกสอะไรพวกนี้ครับใช่
อืม อ่าก็เราก็ดูแลได้ได้กว้างๆภาพรวมๆอบต
ครับใช่ฮะครับผม
แต่ว่าเห็นตอนนั้นก็ไปวิ่งเต้นกันเยอะเพื่อที่
ครับ
เรียกร้องให้มีการช่วยเหลือนะ
ใช่ก็ไปวิ่งต้นพวกสบตอะไรต่ออะไรพวกที่มีตำแหน่งอยู่ในพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ช่วยกันทั้งนั้นเนี่ย
ยื่น อืม
ร่วมกันไปอ่ะ
ครับ
เรียกประชาชนไปช่วยกันไปนำพาไปอะไร ก็ร่วมกัน
ครับ อ่าก็ก็ไม่ได้ผล
ครับ
ได้แต่ไป
ไม่ได้สไป
<laughs> แล้วลงขันกันเยอะตอนนั้นนะ
<laughs> เยอะมากฮะ หลายตังค์
แล้วก็เคลื่อนไหวกันเป็นปีๆ
ครับ
แต่ว่าไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบผลสำเร็จ
เพราะว่าไม่มันไม่ชัดเจนในผลการตรวจสอบว่าไอ้ส้มที่
ครับ
ที่เกิดนี่มันเกิดจากอะไรกันแน่
ครับ
ใช่ไหมแค่บ้านก็ถึงสุดท้ายสิบปีแล้วมันก็เริ่มคลี่คลายแล้ว ก็เริ่มปลูกแล้ว
ใช่
เริ่มมาปลูกต่อ
เมื่อก่อนนี้ขนาดขนาดที่เขามาทำแปลงแปลงสาธิตแปลงวิจัยกันเนี่ย ทางรัฐมนตรีทางสสอะไรเขาก็มาซื้อที่มาทำมามาเซ้งที่ปลูกส้มอยู่แล้วเนี่ยที่ชาวบ้านปลูกส้มอยู่แล้วที่มันร่วงเนี่ยเขาก็มาเซ้งแล้วก็
ครับ
มาปรับปรุงมาทำอะไรมันก็อยู่ไม่ได้มันเลยมันก็ร่วง
ก็รู้เหมือนกัน
ก็ร่วงเหมือนกัน
ขนาดรัฐมนตรีมาเอาโครงการงบรัฐมานี่นะ
ครับ ใช่
มาส่งเสริมวิจัยนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ก็ไม่ได้คำตอบ
ไม่ได้คำตอบ
ขนาดว่ามันร่วงรัฐมาวิจงวิจัยมาอะไรแล้วนี่ก็ยังยังพบว่าร่วง
ครับ
แต่ว่าผ่านมาสิบปีทำไมมันคลี่คลายลงเห็น
อยู่ไม่ได้
สองปีที่ผ่านมาชาวบ้านก็ปลูกแล้วก็เห็นผลก็ดกพอสมควรตอนนี้
คือคือส้มเนี่ยผมว่าใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะดีขึ้น
อืม
ใช่ไหมพอมันเริ่มมันเริ่มยังเยอะไม่เยอะไงยังไม่มากลาย
ครับ
อย่างอย่างตำบลนี้ก็ประมาณสัก อยู่ในประมาณสักสิบลาย
เริ่มปลูกแล้ว
อ่าเริ่มปลูกเนี่ยถามว่า มันติดแน่แต่ว่าอายุมันจะเหมือนเก่าไหมไม่เหมือนนะผมว่า
อืม
เพราะว่ายังไงก็ไม่เหมือนเดิม
คือยัง
เดิมเนี่ยอยู่ได้ยี่สิบปี
ยังมีความเสี่ยงอยู่
ฮะมีความเสี่ยง
ไอเราไม่รู้ไอ้ไม่เหมือนนี่มันจะอยู่ได้กี่วันอยู่ได้กี่ปี
ครับอยู่ได้กี่ปีฮะ
แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องไอ้ไอ้ผลร่วงอีกหรือเปล่า
ใช่ใช่
อืม
ไม่มั่นใจตรงนั้น
อบตเราได้ร่วมกับหน่วยงานราชการหรือว่าทางสถาบันศึกษาอะไรมาศึกษาวิจัยอะไรไหม
ก็มีพวกหมอดิน นะกรมพัฒนาที่ดินอะไรพวกเนี้ย
เขาเข้ามาแล้วเราได้ได้ผลสรุปเลยไหม
เขามาเขาก็มาทำ มันก็ไม่
ไม่ใช่ไม่ได้มีผลอะไร
ไม่ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม
แต่อากาศเนี่ยได้ได้ศึกษาไหมว่าอากาศเนี่ย
อากาศเนี่ยเขาเขาเขาก็ศึกษาดินนี่เขาก็ศึกษานะ
ครับ
แม้แต่น้ำเขาก็ไปวัดค่าเอาไปวิจัยหมด
เอาไปวิจัย
บางคนเขาก็บอกว่าอ้าวดินเสื่อมสภาพอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไปอย่างนั้น
แต่มันเสื่อมสภาพเลยทั้งอำเภอพร้อมๆกัน
ใช่ถูกทีนี้ถ้าพูดว่าดินเสื่อมสภาพ ประชาชนไม่ยอมรับหรอก
เพราะเขาไม่ปลูกอย่างอื่น
เพราะลายใหม่ๆเนี่ยอย่างเขาปลูกมาสิบกว่าปีแล้ว
อ่า
เขาปลูกมาสิบกว่าปีเนี่ยถามว่า เขาอยู่ได้
อ่าถ้าดินโดนเสื่อมสภาพตายนี่พอจะรับได้
เพราะเพราะอ่า ใช่แล้วลายใหม่ๆเพิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยสองสามปี ก็เป็นเหมือนกัน
ตอนนั้นนะตอนนั้นเป็นหมดเลย
เป็นเหมือนกันเพิ่งปลูกใหม่ๆเนี่ย
ครับ
สองสามปี
คือถ้าดินเสื่อมสภาพแล้วมาปลูกอย่างอื่นนะปลูกได้
ใช่ถูก
ใช่ไหมมันไม่ใช่ดินดินเสื่อมสภาพไปทั้งอำเภอ
นั่นแหละ ครับ
เสื่อมพร้อมๆกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ปลูกเหมือนกันหมด
อากาศไม่พบอะไร
ไม่พบ
ชาวบ้านที่นี่ การอัตราการเป็นโรคการตรวจนี่เรามีข้อมูลไหมว่ามันเป็นโรคอะไรโรคทางเดินหายใจมีมีมีเยอะแค่ไหนยังไง
เป็น ไม่มีสถิตินะแต่ว่าถามว่าเยอะไหมเยอะ
โรคทางเดินหายใจนะ
ครับ
เยอะกว่าเดิม
เยอะ
ก่อนที่มีโรงไฟฟ้า